สวัสดีครับเชียร์มาโตมาเจอกันอีกแล้วนะครับ มากันพร้อมกับหน้านี้เลยก็น่าจะรู้แล้วว่าอะไรจะเข้ามานะครับสำหรับกิจกรรมนี้ นะ เป็นกิจกรรมปืนซองควงอันใหม่ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะครับ ที่จะเป็นอารมณ์แบบ Elemental หรือว่าเป็น เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด แบบธาตุนะครับ ก็จะมีทั้งหมดสี่ธาตุด้วยกันมีธาตุลมนะครับธาตุสายฟ้าธาตุน้ำแล้วก็ธาตุไฟนะอ่า เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด ธาตุของเรา จะดีจะโหดขนาดไหนเดี๋ยว ไปดูกันดีกว่านะครับ วิธีการเล่นด้วยนะครับ อธิบายถึงวิธีการเล่นก่อนละกันนะครับ วิธีการเล่นเนี่ยก็จะมาในกิจกรรมนะครับ เป็นอีเวนต์นะครับ ที่ ไม่ อธิบายไงดี ไม่มีการันตี แต่น้องจะไม่มีโอกาสได้ปืนซ้ำเออ เออ ไม่มีการันตีแต่น้องจะไม่มีโอกาสได้ปืนซ้ำคือมันจะเป็นกิจกรรมหมุนวงล้อนะครับ ซึ่งวงล้อเนี่ยมันจะมีสองวงนะครับ มีวงนอกกับวงใน เอาทำไงให้เข้าใจ มีวงนอกกับวงในนะครับ วงนอกกับวงใน เวลาที่น้องหมุนเนี่ย ราคาการหมุนนะครับหนึ่งครั้งเนี่ยจะอยู่ที่สิบเก้าเพชร ส่วนห้าครั้งเนี่ยจะอยู่ที่เก้าสิบเพชร ก็คือถูกไปห้าเพชรนะครับ ซึ่งวงนอกเนี่ยเขาจะมีของเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของแบบพวกชิ้นส่วนตัวละครกล่องปืน นะครับหรือว่า อะไรอื่นๆนะ ทีนี้เวลาที่น้องหมุนของที่อยู่ในวงนอกอ่ะ มันจะมีช่องพิเศษ ที่เขียนว่าแบบเอ้ยได้รางวัลใหญ่นะครับ การได้รางวัลใหญ่หมายความว่าอะไร หมายว่าหมายความว่าน้องจะสามารถเข้ามาหมุนวงข้างในได้ ซึ่งวงข้างในเนี่ย จะมีแต่ปืน นะ วงข้างในจะมีแต่ปืน เพราะฉะนั้นหมายความว่าน้องหมุนยังไงน้องก็จะได้ปืนซึ่งปืนที่น้องมีให้เลือกไอ้มีให้สุ่มข้างในเนี่ยก็จะมีสี่ปืนก็คือตัว เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด ทั้งหมดสี่ธาตุนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เล่นก็คือสุ่มยังไงก็ได้ให้โอกาสลงแจ็คพอตปุ๊บจากวงนอกแล้วก็เข้ามาสุ่มปืนข้างใน ทีนี้ถ้าสมมติว่าน้องได้ปืนไปหนึ่งอันแล้ว สมมติน้องได้ปืนสีฟ้าไปนะครับ น้องสุ่มวงนอกเสร็จปุ๊บเข้ามาถึงวงในเนี่ยวงข้างในมันจะไม่มีปืนสีฟ้าให้น้องได้ซ้ำละ เพราะฉะนั้นน้องก็จะหาปืนสีอื่นได้ละเช่นน้องจะเอาปืนสี ปืนของแบบธาตุลมบ้างเงี้ยก็จะสุ่มจากหนึ่งในสามละ ถ้าน้องได้ธาตุลมไปแล้วปุ๊บน้องก็ไปสุ่มวงนอกใหม่ แล้วก็กลับเข้ามาสุ่มวงในใหม่นะครับ ก็อย่างนี้ไปเรื่อย เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าเกิดน้องได้รางวัลแจ็คพอตสี่ครั้งเนี่ยจะการันตีว่าน้องได้ปืนสี่อันนะครับ ถ้าเกิดใครดวงซีดวงดีก็อาจจะแบบ เก้าสิบเก้าคูณสี่อ่ะ ก็ประมาณเจ็ดสิบหกเพชรอ่ะถ้าดวงดีมากๆนะ แต่พี่คาดว่าคงไม่มีใครดวงดีขนาดนั้น ถ้าเกิดน้องดวงดีขนาดนั้นแนะนำให้ซื้อลอตเตอรี่นะครับ นะถ้าจะสุ่มสี่ครั้งก็ได้รางวัลใหญ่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 สี่ครั้งติดเนี้ยไปซื้อลอตเตอรี่เถอะนะแต่ย้ำอีกครั้งว่าไม่มีการันตีนะครับถ้าใครดวงซวยอาจจะหมดเยอะนะแต่ถ้าเกิดใครดวงดีก็น่าจะหมดน้อยสำหรับกิจกรรมนี้ มาดู stat กันบ้างดีกว่าว่า stat ของปืนสี่ตัวเนี่ยบวกอะไรกันบ้างนะครับ เออลืมบอกว่ากิจกรรมขึ้นวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมถึง สี่ กุมภาพันธ์เป็นระยะเวลา เจ็ด วันด้วยกันสำหรับปืนนี้และปืนนี้ไม่ใช่ของ rare นะครับก็กลับมาได้ในอนาคตแต่ว่าจะกลับมาเมื่อไหร่อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน บอกเลยว่าไม่รู้เหมือนกันและจะกลับมาแบบไหนก็ไม่รู้เหมือนกันเช่นเดียวกันนะเอาเป็นว่าถ้าเกิดชอบ stat ปืนชอบรูปแบบปืนก็ซื้อซะถ้าไม่ชอบถ้าคิดว่าจะเกลือก็แล้วแต่น้องเลือกได้นะครับ มาเริ่มกันที่ปืนตัวแรกนะครับ Terrano Burst นะครับตัวนี้ก็เป็นธาตุลม บวกความเร็วในการ reload สองและบวกเจาะเกราะหนึ่งนะนี่ จะเป็นปืนสีเทาๆ metallic ต้องบอกว่าใครที่ดูถูก เจาะเกราะนะครับไปคลิปใหม่นะครับไปคลิปใหม่นะครับถ้าน้องใส่เกราะเลเวลสอง สาม สี่พี่บอกเลยว่าเจาะเกราะดีกว่า damage นะ เจาะเกราะทำ damage ได้ดีกว่านะครับข้อเสียของเจาะเกราะคือถ้ายิงคนไม่มีเกราะหรือเกราะหนึ่งเนี่ยมันจะไม่บวกมันจะบวก damage น้อยนะถ้าเทียบกับบวก damage ตรงๆแล้วก็ถ้ายิงแขนขาเนี่ยมันจะไม่บวก damage แต่ว่าถ้าเกิดน้องยิงคนที่ใส่เกราะสองเกราะสามเกราะสี่ บอกเลยว่าเจาะเกราะแรงมากๆนะครับโดยเฉพาะเกราะสามเกราะสี่เนี่ยความต่างระหว่างเจาะเกราะกับ damage เนี่ยจะเห็นได้ชัดเกราะสองอาจจะต่างกันนิดหน่อยนะครับหรือบางทีอาจจะเท่ากันบ้างแต่เกราะสามกับเกราะสี่ถ้าเทียบกับ ปืนที่บวก damage นะครับบวก damage สองกับบวกเจาะเกราะสองเนี่ยเจาะเกราะยิงขาดเจาะเกราะหนึ่งกับ damage หนึ่งก็เจาะเกราะยิงขาดนะครับเพราะฉะนั้น อย่าดูถูกเจาะเกราะนะซึ่งตัวนี้บวกทั้งความเร็วในการ reload และเจาะเกราะด้วยทำให้ปืนลูกซองควงที่มีแค่สองนัดเนี่ยก็มีความเร็วในการ reload ที่เอามาใช้งานได้ต่อเนื่องนะครับแล้วก็ยิงแรงมากๆจากเจาะเกราะ อันที่สองนะครับอันนี้บวกอัตราในการยิงหนึ่งแล้วก็แม่นยำสองลดความเร็วในการเคลื่อนที่ นะครับอันนี้เป็นธาตุสายฟ้าข้อดีของอันนี้ก็คือการที่มันเป็นลดความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ เพราะว่าคนปกติจะไม่ถือปืนวิ่งนะครับทั่วๆไป น้องก็ได้อัตราในการยิงเพิ่มขึ้นมาด้วยก็คือจะยิงเร็วขึ้นแล้วก็ยิงแม่นขึ้นก็คือลูกมันจะไม่กระจายมากนะครับทำให้แบบ บางทีน้องยิงซองควงหรือว่ายิงลูกซองไปอะเป้ามันกระจายมันโดนไม่เต็มและศัตรูไม่ตายนะครับการที่มีแม่นยำเนี่ยทำให้เป้ามันแบบ เป้ามันไม่ไม่บานนะทำให้การยิงโดนศัตรูจากลูกซองเนี่ยจะโดนได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากกว่าเดิม อันนี้อันที่สอง อันที่สามตัวนี้จะเป็นปืนธาตุน้ำนะครับหมุนให้ดูก่อนละกัน ตัวโครงปืนจะเหมือนกันนะครับก็คือจะเป็นสีดำ metallic สีเทาๆ metallic แต่ข้างในเนี่ยจะเปลี่ยนตามธาตุนะตัว ลูกบอลก็จะเปลี่ยนตามธาตุเห็นปะบอลนี้เป็นบอลสายฟ้า อันนี้เป็นบอลลม อันนี้เป็นบอลน้ำนะตัวเอฟเฟกต์ก็เช่นเดียวกัน เอฟเฟกต์สายฟ้าเป็นสายฟ้า เอฟเฟกต์ลมก็จะเป็นแบบเหมือนหมอกๆลมๆหน่อย เอฟเฟกต์น้ำก็จะเป็นแบบคลื่นน้ำ ตัวนี้บวก damage หนึ่งระยะสองลดแม่นยำหนึ่งนะครับ ก็จะเป้าเป้าบานง่ายกว่าตัวเมื่อกี้ แต่ว่าข้อดีของตัวนี้คือบวก damage และระยะ ซึ่ง patch ล่าสุดนะครับ ก็ลูกซองและปืนกลเบาก็หรือ เอส เอ็ม จี เนี่ยก็โดน nerf ระยะกันไปนะ เพราะว่า ค่อนข้างดีกันไปนิดนึงในระยะกลางถึงไกลนะครับ ก็มีการปรับระยะทำให้ยิงไกลๆเนี่ย damage จะเบาลงนะ ซึ่งตัวนี้ก็จะช่วยลด ข้อเสียตรงนั้นนะ ถ้าเกิดใครเป็นคนชอบยิงไกลๆก็ตัวนี้ก็โอเค แต่พี่ว่าก็แนะนำว่าลูกซองเราก็ควรจะเข้าไปยิงใกล้ๆนะครับ ต่อมาอีกตัวหนึ่งตัวที่สี่ ตัวนี้ก็บอกเลยว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งของแรงนะครับ นี่ เป็นไฟ ดู อืมเอฟเฟกต์ไฟ เอ้ยลืมถือให้ดู โอ้ไฟหมุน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  เดี๋ยวถือให้ดูที่สี่อันเลย นี่ นะครับ ซึ่งตัวไฟถืออลังการมาก ตัวนี้บวก damage หนึ่งอัตราการยิงสองลดความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ บอกเลยว่า stat ค่อนข้างดีนะครับ อย่างที่บอกไปว่าความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยลดไปเถอะนะครับ ไม่ไม่ค่อยมีผลอะไรอยู่แล้ว แล้วก็การได้อัตราในการยิงมาสองทำให้น้องยิงได้ปังๆนะครับ ยิงรัวมากๆสำหรับลูกซองควงนะถ้าเทียบกับคนที่ไม่มีอัตราการยิงก็ จะยิงได้รัวกว่า รวมไปถึง damage ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็ทำให้เรามี damage ในการสังหารศัตรูที่มากกว่านะ ถ้าพี่แนะนำว่ะ พี่ชอบสองตัวนี้นะครับ พี่ชอบสองตัวนี้ สีขาวกับสีแดงเนี่ยนะ ตัวนี้ที่ดีเพราะมันได้ทั้งอัตราการยิงและ damage ตัวนี้คือได้เจาะเกราะความเร็ว reload นะครับ ซึ่ง ทั้ง เจาะเกราะความเร็ว reload อัตราการยิง damage เนี่ยสี่ตัวนี้เป็นตัวสำคัญของซองควงหมดอยู่แล้วนะครับ มันจับคู่กันมาดีด้วยนะครับ ความเร็ว reload กับเจาะเกราะแล้วก็ตัว damage กับอัตราการยิง ถ้าให้เชียร์นะครับ เชียร์สองตัวนี้ นะสองตัวนี้ก็โอเค แต่ว่า ชอบสองตัวนี้มากกว่านะ แต่ขึ้นอยู่กับดวงน้องแหละนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าน้องจะได้อันไหนก็ขออวยพรให้ได้อันที่อยากได้แล้วกันนะครับ กิจกรรมอย่างที่บอกไปว่าเริ่ม ยี่สิบเก้าถึงสี่กุมภาพันธ์นะครับ ลืม ลืมบอกว่ามีกิจกรรมเติมเงินแห่งความมืดด้วยนะครับ ใครที่รอกิจกรรมโบนัสเติมเงินอยู่นะครับ มาแล้วนะครับ วันที่เท่าไหร่วะ เกือบลืมอ่ะ เกือบจะปิดคลิปไปแล้ว ความจริงปิดคลิปไปแล้วด้วยเนี่ยกลับมาใหม่นะครับ ก็ฉลองเทศกาลตรุษจีนนะครับ เราก็มีกิจกรรมเติมเงินแห่งความมืดมา ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ไปจนถึงวันที่ สี่ เช่นเดียวกันนะครับ ช่วงเวลาเดียวกับที่ปืนนี้มาเลยนะ ซึ่งเวลาที่น้องอยากเติมเงินนะครับ ง่ายๆเข้ามาตรงนี้นะ กดตรงนี้ ตรงแบนเนอร์พี่โจต้านี้จะเปลี่ยนเป็นแบนเนอร์ของเป็นภาพของการเติมเงินแห่งความมืดนะครับ น้องกดคลิกไป ก็จะสุ่มโบนัสให้น้องปื๊ดได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ สุ่มเสร็จปุ๊บทำยังไงต่อ น้องก็แค่กดเติมเงิน น้องก็ได้โบนัสตามนั้นเลย ซึ่งน้องสามารถเติมเงินได้สูงสุด สาม ครั้งนะครับ สาม ครั้ง หมายความว่าถ้าน้องอยากเติมแพงสุดสามครั้งน้องก็จะได้โบนัสมากสุดถ้าน้องเติมราคาแบบสามสิบเจ็ดบาทสามครั้งโบนัสที่น้องได้มันก็จะน้อยสมมติว่าน้องได้โบนัสแบบ สูงสุดเลยละกันสูงสุดอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเติมเติมเงินได้สองเท่าจากสามสิบเจ็ดบาทใช่ป่ะน้องได้ร้อยเพชรน้องก็จะเป็นสามสิบเจ็ดบาทได้สองร้อยเพชรแล้วเติมได้สามครั้งสมมติว่าน้องเติมสามเจ็ด สามเจ็ด สามเจ็ดน้องก็ได้โบนัสแค่สามร้อยเพชรแต่ถ้าเกิดน้องเติม หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม สามรอบมันก็เป็น ห้าพันหกร้อย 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 เท่ากับน้องจะได้โบนัส หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าเพชร นะเกือบ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เพชรเพราะฉะนั้นถามว่าเติมแบบไหนคุ้มเติมแบบที่เราเติมได้สูงสุด ถ้าน้องไม่งบหนึ่งร้อยบาท น้องก็เติมสามเจ็ดสามรอบ หรือว่าเติมหนึ่งร้อยหก หนึ่งรอบก็แล้วแต่น้อง ถ้าน้องมีงบอ่าสามร้อยบาทสามร้อยเจ็ดสิบสามบาทน้องก็เติมแบบ หนึ่งพันหกสิบ เพชรถ้าน้องมีงบเยอะมากๆน้องก็เติมแบบแพงสุดไปเลยนะเพราะโบนัสที่ได้มันก็จะได้เยอะ ซึ่งเวลาโบนัสพวกนี้ก็ไม่ได้มาบ่อยๆนะครับก็หวังว่าจะชอบกันนะ เกือบลืมบอกแน่ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube เหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบาย